ชุดนอนป่ะ
เอา
เอาอะไร
สีแดง
ถ้าเกิดเป็นแนวตั้งมันจะได้เยอะ
น่ารัก
แน่นอนมันไม่ ไม่ต้องแนวตั้ง แนวตั้งจะได้เยอะ แนวตั้งมันวนกี่รอบไม่รู้
แมงกะบี้เคี่ยนห่อมาเลยไงเนี่ย
<laughs> ที่ใช้มา
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปมุ่งหน้ารออยู่ที่หนองแคนะ ผมน่ะไม่ทันเขาไงต้องไปรอ
รถเครื่องไม่เอานะ ฝนตกขับลำบาก
อยู่หลังรถผู้ชาย
อืม รถเครื่องขับลำบากฝนตก
เป็นก้อนเลย
อันตรายด้วย
ตรงนู้นก็เป็นกลุ่มเลย
ยาว
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงจะได้เดินมาตรงนี้เปล่า ได้
คนจริงว่าก็ถ่ายรูปนี้เลยจริงไม่ได้ไปแล้วนะ
มาแล้ว
ผมว่า รอคิวแต่รอคิวก็น่าจะไม่นี่มาก รถนำขบวนมาแล้ว
ทำไมไม่อยู่ท้ายเลยอะ ทำไมไม่มาข้างหน้า ไม่มีใครว่าหรอกมาข้างหน้าไม่ว่า เฮ้ยไม่ต้องน้องใหม่น้องใหม่
ที่นี่ไม่น่าใช่เพราะว่าเวลามันทุกอย่างกลับมาดึกเที่ยงคืนแล้ว
อืม
มา5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนแล้วมั้ง เขาไปเล่นสองที่แล้วเหนื่อยอะ
น่าน้องต้นข้าวแปลกด้วยเนี่ย
ไปที่ไหน ก็เลยเราร่วม ที่
รับรางวัลเหี่ยวหดแล้ว โอ้อย่างยาว
แบบเดียวเก้าอี้
อ่าโบะ ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวขยับเดี๋ยวขยับ
ตอนสุพรรณโชว์ก็เลิกพอดีเลิกเลย ได้เวลาเขาแล้ว
ย่ามีเสื้อขายเปล่า เอาเสื้อซื้อได้ตรงไหน เอาเสื้อ
ย่าตรงนี้เองก็ย่าจ๋าเดินมาหนูมาทางนี้อีก
ย่าเดินให้ดี
นั่นนะ
เข้าไม่ถึง อะไรนะ มันคือตัวอะไรตุ๊กตาสักอย่างชื่ออะไรนะ
จะได้กลับไหมเนี่ยวันนี้ ไม่พี่จะตั้งกล้องมาแล้วนะพี่ยังไม่กดถ่ายสักที
ฮะ ไปได้ไหม
ได้แต่ว่าหนูต้องวิ่งนิดหนึ่ง
ลองได้เหรอ ลอง จะลบ
อ๋อถ่ายรูป
มารอบหน้าต้องสเปรย์ เสื้อทีมสวยด้วย เสื้อ ปกติจะมีมุมถ่ายรูปข้างล่างเดี๋ยวเราดู เดี๋ยวครับ ตุ๊กตา เรียกอะไรอ่ะ ตุ๊กตาอะไร ฮะ มีชื่อไหม บาร์บี้